ค่ะ อ่ะ มาติดตามข่าวอาชญากรรมกันนะคะ
ค่ะ
ตำรวจค่ะจับกุมนนท์โอรสค่ะ หลังย่องเบากระทำชำเราเด็กวัย สิบสี่ ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะ จับกุมนายสุเทพหรือว่านายนนท์อายุ สี่สิบ ปีนะคะ นายนนท์เนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครนายกในข้อหากระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือว่าสามีของตน โดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามจับได้ที่หน้าห้องเช่าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี หกห้า ค่ะ นายสุเทพหรือว่านนท์โอรสชลบุรีเนี่ยเป็นผู้ต้องหานะคะ ไปแอบชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบสี่ เด็กคนนี้ก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ เอ่อ ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยอาศัยอยู่กับคุณย่า นายนนท์เนี่ยก็เหมือนซุ่มดูอะค่ะ แอบติดตามดูว่ากิจวัตรประจำวันของเด็กทำอะไรยังไงกี่โมงจนกระทั่งวันเกิดเหตุนะคุณย่าไม่อยู่ไปทำธุระนอกบ้าน นายนนท์ก็ใช้อาศัยช่วงเวลาดังกล่าวแอบย่องเข้ามาในสถานที่เกิดเหตุนะคะ ก็กระทำชำเราเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็ย่าก็กำลังกลับมาพอดี นายนนท์ก็หนีออกจากบ้านทางด้านหลัง เด็กก็แจ้งกับย่าว่าถูกนายนนท์เนี่ยกระทำชำเรานะคะ เขาสั่งว่าอย่านำเรื่องนี้ไปบอกย่า หลังจากที่ย่าทราบเรื่องก็ไปแจ้งความนะคะ ต่อมาก็รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลจังหวัดนครนายกออกหมายจับในเวลาต่อมา ตำรวจก็ไปสืบสวนพฤติกรรมของนายนนท์ก็พบว่าเป็นคนพื้นเพอยู่ที่ชลบุรีนะคะ ก็มีการตั้งฉายาว่านนท์โอรสชลบุรี พฤติกรรมเนี่ยชอบโพสต์อาวุธปืนนะคะ จึงได้ทำการสืบสวนติดตามจับกุมนายสุเทพมาโดยตลอด โดยนายสุเทพหรือว่านายนนท์เนี่ยก็หลบหนีไปทำงานตามจังหวัดต่างๆนะคะ ก็ไปพร้อมกับแฟนสาว ก็ย้ายไปจังหวัดอื่นๆไปเรื่อยๆ เพื่อหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ก็ไปไหนมาบ้าง นครปฐมนะ นนทบุรี ประจวบนะคะ ล่าสุดตำรวจก็ทราบว่ากลับมากบดานอยู่ที่นครนายกนะคะ เจ้าหน้าที่ก็วางแผนเฝ้าจับกลุ่มก็จับกลุ่มตัวได้ในที่สุด รับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหานะคะ
อืมอ่ะ